ก็ วันนี้พวกเราคณะกลุ่มคนตื่นธรรมเนาะก็อาจารย์มีความปรารถนาอยากจะถวายเก้าอี้เห็นพระอาจารย์ท่านนั่งแล้วก็เหมือนมีเก้าไอ้ไอ้ตัวรองหลังเนาะ แล้วมันท่านสะโพกไม่ดีก็เลยว่าอยากจะได้เก้าอี้ตัวใหญ่หน่อยถวายท่านนั่งใช้แสดงธรรม ก็เลยวันนี้ก็เลยเอา ชุดเก้าอี้มาถวายพระอาจารย์นะก็ขอพวกเราทุกคนน้อมถวายพระอาจารย์ด้วยการกล่าวคำสาธุพร้อมกันสาธุ
ยกนิดหน่อย สาธุ บอกเก้าอี้ยังดี เก้าอี้ไม่เคยเข้ามานั่ง
อันนี้เอาไปเคยสั่งทำไปถวาย สมเด็จวัดเครือวัน ให้ให้ท่านนะ
พระเถระที่มียศ ก็โมโมทนากับทางอาจารย์เบียร์และคณะศิษยานุศิษย์ ที่ได้ นำนำเก้าอี้เตียงต่างเก้าอี้อยู่ใน อยู่ในพระสูตร อยู่ในพระวินัยก็ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยา ก็เรียกปัจจัยสี่ ถ้าในพระสูตรก็อันนังปานังคารังวัฏฐังเป็นต้น แล้วก็ ต่าง เตียงต่างเก้าอี้ในมีประเภทต่าง ก็เป็นการให้ ให้ที่นั่งเป็นทาน อาสนะในอาสนะหรือให้ที่นั่งเป็นทาน ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ถวาย อาสนะ เป็นทาน แล้วก็ กุศลที่เกิดขึ้นจากการให้อาสนะเนี่ย ให้อาสนะแก่ผู้แสดงธรรม ให้อาสนะแก่ผู้ประพฤติธรรม ให้อาสนะแก่ผู้ที่เจริญกรรมฐานเป็นต้นเนี่ย จะเป็นปัจจัยทำให้ ได้ อาสนะที่นั่งและบรรลุธรรม
สาธุ
จะเป็นปัจจัยแห่งการบรรลุธรรม